เรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับผมคริษฐ์ ปานเนียมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดตากพรรคก้าวไกลนะครับ จากที่ได้เสนอญัตติด่วนไป ผมขออภิปรายเหตุผลดังนี้ครับ ท่านประธานครับต้นตอของปัญหาน้ำท่วมในเขตภาคเหนือตอนล่างที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น จนถึงตอนนี้มีความสัมพันธ์กับปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก และเกี่ยวพันกับการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวพันกับคณะรัฐมนตรีทั้งกระทรวงทรัพยากร สิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงมหาดไทยนะครับและผูกพันไปถึงงบประมาณแผ่นดินที่ต้องจัดสรรให้กับ แต่ละกรมแต่ละกระทรวงต่อไป การบริหารจัดการน้ำ การจัดการพื้นที่ลุ่มน้ำนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ยากเท่าไหร่ครับท่านประธาน การหาที่ให้น้ำอยู่และหาทางให้น้ำไป คำนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้เข้าใจไม่ยาก แต่การลงมือทำนั้นยากมากครับซึ่งกับผมและพรรคก้าวไกลนะครับทราบดี และต่างตระหนักดีว่าการเสนอญัตติเร่งด่วนในวันนี้ต้องอาศัยความร่วมมือ เพื่อช่วย เหลือแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรนะครับร่วมกันอย่างยั่งยืนผมขอเสนอแนะรายละเอียดต่อไปนี้นะครับ เพื่อรวมกันให้เป็นเรื่องเดียวนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งในอนาคตที่จะมาถึงไปพร้อมกันครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและจนถึงตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับอำเภอเกาะคาเสริมงามสบปราบเถินแม่พริกนะครับและจังหวัดตากทั่วทั้งอำเภอสามเงาและอำเภอบ้านตากปริมาณน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรถนนหนทางชำรุดขาดพังนะครับบ้านเรือนไร่นาสวนเกษตรของราษฎรเสียหายอย่างหนัก โดยเฉพาะนะครับพื้นที่ลุ่มแม่น้ำวัง ท่านประธานครับแม่น้ำวังนะครับปกตินะครับ ลำน้ำเนี่ยครับจะมีการรับปริมาณการไหลของน้ำได้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีท่านประธานทราบไหมครับว่าเพียงแค่ฝนตก เดียวนะครับ ของสัปดาห์ที่ผ่านมา วัดความเร็วของการเคลื่อนตัวของน้ำที่สถานีวัดน้ำที่บ้านดอนชัยนะครับได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ล้นแน่นอนครับ มิหนำซ้ำนะครับในพื้นที่ตำบลโป่งแดงตำบลวังประจบ เดิมทีนะครับเป็นพื้นที่แห้งแล้งซ้ำซากมาอย่างยาวนานของจังหวัดตาก กลับต้องเผชิญปัญหาน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนนะครับราษฎรสองปีซ้อน มันเกิดอะไรขึ้นครับ เป็นคำถามนะครับ ที่ชวนทุกท่านคิดครับ ถ้าจะมีน้ำมาท่วมขนาดนี้ เราหาที่ให้น้ำอยู่ เก็บกักน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งดีกว่าหรือไม่นะครับผมขอสไลด์ครับ ครับผมได้ติดตามสถานการณ์นะครับวิเคราะห์มานะครับเพื่อรายงานต่อที่ประชุมแห่งนี้ผ่านท่านประธานสภานะครับข้อมูลน้ำจากสถานการณ์คลังข้อมูลน้ำแห่งชาติวันที่สามตุลาคมนะครับเมื่อวานนี้เอง สถานการณ์น้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ยังเป็นปกติครับถึงขั้นน้อยและน้อยมาก หลายแห่งทั่วประเทศยังต้องการมวลน้ำมหาศาลครับเพื่อเก็บกักไว้นะครับยกเว้นบางแห่งครับที่เต็มคาราเบลไปแล้วนะครับโดยเฉพาะโซนตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับสไลด์ถัดไปนะครับ ท่านประธานครับ ทำไมน้ำถึงท่วมที่ลำปางทำไมน้ำถึงท่วมที่จังหวัดตาก ผมย้อนไปดูข้อมูลนะครับจึงหายสงสัยเพราะการระบายน้ำเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถือว่าการระบายน้ำในวันนี้ยังเป็นปกติครับท่านประธาน นั่นหมายความว่าพี่น้องทางลุ่มน้ำภาคกลาง ยังสบายใจได้ แต่ทำไมมันถึงจึงท่วมหนักที่สองจังหวัดนี้นะครับดังที่กล่าวมา สไลด์ถัดไปครับ ภาพนี้นะครับแสดงให้เห็นว่ามีพื้นที่อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กและขนาดกลางมากมายในอำเภอเถินอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง รวมปริมาณความจุ สิบแปด จุดหก ล้านลูกบาศก์เมตรครับนั่นคือเรามีน้ำเรามีอยู่ครับเรามีน้ำให้อยู่ครับแต่เราไม่มีทางครับไม่มีที่ให้น้ำไป เมื่อเอ่อล้นท่วมก็อย่างที่เห็นครับท่านประธาน สายถัดไปครับ อ่า ทีนี้มาดูปริมาณน้ำในเขื่อนของภาคเหนือครับเขื่อนที่เต็มความจุแล้วมีเขื่อนแม่งัด นะครับที่เชียงใหม่นะครับ เขื่อนแม่มอกเขื่อนกิ่วลมจังหวัดลำปางส่วนเขื่อนภูมิพลนะครับและเขื่อนกิ่วคอหมาจังหวัดลำปางยังต้องการปริมาณน้ำสำรองอีกมากน่าแปลกใจไหมครับ เรายังต้องการปริมาณน้ำเติมในเขื่อนแต่กลับไปท่วมที่บ้านเรือนนะครับใกล้ความจริงแล้วครับ อีกสไลด์หนึ่งครับ และเมื่อตรวจสอบสถานีน้ำต่างๆนะครับเพื่อวัดระดับเทียบกันกับแนวตลิ่ง ทุกจุดปกติครับ ยกเว้นที่สถานีแม่น้ำวังเท่านั้น มาถึงตรงนี้นะครับสามารถสรุปได้ทันทีครับท่านประธานว่า ลุ่มแม่น้ำวังนะครับมีสถานะตื้นเขิน หากไล่ตั้งแต่ต้นสายจนถึงปลายสายของลำน้ำ จากข้อมูลนะครับไม่มีการขุดลอกมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับดังนั้นที่กล่าวมาข้างต้น ลำน้ำรับการไหลได้ สี่ร้อยถึงหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ปริมาณที่ไหลมาคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สามสิบหก ล้านอ่าสามสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับปริมาณน้ำมีมากครับแน่นอนนะครับประกอบกับการไม่ได้ขุดลอกเป็นเวลานาน ผมเชื่อว่าแม่น้ำวังในวันนี้นะครับรับได้แค่ สามร้อยถึงสี่ร้อย เท่านั้นครับแล้วน้ำส่วนเกินจะไปไหนได้ครับ นอกจากท่วมบ้านเรือนไร่นาเกษตรกรนะครับสร้างความเสียหายกับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ สไลด์ สุดท้ายครับ อันนี้คือภาพที่ เป็นบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำวังครับ ยังไม่หมดนะครับแต่ว่ากรอบมันเล็ก ท่านประธานครับมวลน้ำมหาศาลขนาดนี้จะเอาไปไหนครับ จะเอาไปทิ้ง จะเอาไปสมทบกับแม่ปิงที่ปากวังนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มาท่วมภาคกลางอย่างนั้นเหรอครับ ผมเสนอให้ผันไปช่วยในพื้นที่ในพื้นที่แห้งแล้งซ้ำซากนะครับจะได้ไม่สูญเปล่าครับคนจังหวัดตากบ้านผมนะครับในโซนแล้งก็ได้แต่เฝ้ามองน้ำทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ต้องอภิปรายเรื่องนี้คือ เมื่อฝนเปลี่ยนทิศไม่ตกลงในพื้นที่เขื่อนเหนืออ่างเก็บน้ำอย่างที่ตั้งใจ ย้ายไปตกยังพื้นที่ป่าเขานะครับและอุทยานทั้งในพื้นที่จังหวัดแพร่จังหวัดสุโขทัยโดยเฉพาะจังหวัดลำปางนะครับที่อุทยานแม่วะนะครับ ส่งผลให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนไร่นานะครับกระจายไปทุกทิศทุกทางเหตุเพราะไม่มีที่กักเก็บน้ำ ไม่มีทางให้น้ำไป เราไม่มีแนวทางในการพาน้ำไปที่แล้งนะครับและยังปล่อยให้ท่วมจนเกิดวิกฤตซ้ำซากในทุกปี ที่กล่าวมานะครับราษฎรหลายแสนคนครับรับเคราะห์กรรมนี้ และหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับกับปัญหาความยากจนครับปัญหาหนี้สินประชาชนทิ้งถิ่นฐานอยู่ไม่ได้ครับ บางท่านนะครับแค่คิดจะกลับมาทำการเกษตรที่บ้าน ก็เตรียมใจขาดทุนไว้ตั้งแต่จะกลับมาเลยครับ ท่านประธานครับเรามาเปลี่ยนพื้นที่แห้งแล้งซ้ำซากโดยการนำน้ำส่วนเกินนะครับไปเติมในที่แล้งเถอะครับ ตัวอย่างนะครับอ่างแม่เชียงรายนะครับมีพื้นที่คาบเกี่ยวกันระหว่างจังหวัดตากและจังหวัดลำปางปัจจุบันนะครับน้ำเต็มพิกัด แต่ ไม่ได้ใช้ประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับเมื่อฝนมาน้ำป่ามาก็เอ่อท่วมล้นบ้านเรือนนะครับเราสามารถเชื่อมโยงนะครับ พ่องถ่ายน้ำจากแหล่งนี้นะครับไปสู่พื้นที่แห้งแล้งซ้ำซากที่ตำบลโป่งแดงได้ด้วยระยะทางเพียง สิบหกจุดเก้า กิโลเมตรเท่านั้นครับแก้ท่วมได้แก้แล้งได้ในคราวเดียวกันเลยครับ การขุดลอกแม่น้ำวังนะครับที่ผมพูดถึงเมื่อกี้คือ ช่วยนะครับ เปลี่ยนที่ตื้นเขินนะครับให้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับการขุดเพื่อเพิ่มเพิ่มหาทางให้น้ำไป หาทางให้น้ำไปหาคนที่เขาต้องการหาให้น้ำไปในที่ที่จุดต้องการนะครับการขุดแบบเหวี่ยงทิ้งที่ผ่านมานะครับเอามาแปะไว้ข้างตลิ่งไม่เอาแล้วครับ ตรวจสอบยากครับมันสอดทุจริต ขอแบบขุดแล้วขนออกจะได้ตรวจสอบได้นะครับด้วยการตรวจสอบด้วยปริมาณดินนะครับแบบนี้โปร่งใสดีครับ ส่วนแนวตลิ่งสองข้างทางนะครับขอเสนอให้ ออกแบบทำให้เป็นลิฟต์แลบครับ บล็อกแกเบียนนะครับ จำพวกคันดินทั้งหลายขอไม่เอาแล้ว เพราะต้านทานกระแสน้ำไม่ไหวนะครับทำทิ้งทำขว้างสิ้นเปลืองนะครับสิ้นเปลืองงบประมาณครับท่านประธาน สุดท้ายครับท่านประธาน ผมอยากจะขอเชิญชวนนะครับผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ คณะรัฐมนตรีและข้าราชการทุกภาคส่วนโดยเฉพาะนะครับคณะทรัพยากรน้ำแห่งชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมใจครับตั้งใจแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำนี้ อย่างเป็นระบบอย่างมีความหวังให้กับพี่น้องประชาชน ผมเองครับ วันนี้มีโอกาสเข้าสภานะครับมาทำหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าสี่ปีข้างหน้าจะได้เข้ามาไหมนะครับอาจจะเป็นครั้งเดียวของผมก็ได้ แต่ผมแบก ความหวังครับ แบกความฝันของพี่น้องประชาชนผมมาเต็มบ่าเลยครับ เพื่อมาพูดแทนเขาในวันนี้ ผมอยากเห็นการจัดการน้ำครับที่ร่วมมือกันตั้งใจทำเพื่อแก้ไขปัญหานี้ให้ได้สักทีครับ ผมและพรรคก้าวไกลนะครับ ยืนยันนะครับขอสนับสนุนเต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหานี้ ให้ได้ครับ ขอบคุณครับ